เจริญพรโยมวันนี้อาตมาก็จะมา ให้คติคติธรรมสอนใจ เปรียบเทียบนี่นี่เป็นเข็มเอานี่เป็นเข็มเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ อันนี้เป็นเข็มใช่ป่ะพอเข็มมันทิ่มทิ่มแทงที่ตัวเรานะทิ่มแทงที่ตัวเรา เข็มเนี่ยเปรียบเหมือนกับความทุกข์ ถ้าความทุกข์มันอยู่กับเรามันก็ทุกข์มันก็ทิ่มมันก็ทำให้รู้สึกเจ็บปวด มันก็ทำให้รู้สึกเวทนาทำให้รู้สึกสังเวชแต่ว่าถ้าเราวางเข็ม เนี่ยถ้าเราวางเข็ม วางลงปุ๊บ มันก็เหมือนเราปล่อยวางเราไม่ยึดติดเราไม่ยึดเหนี่ยว แล้วใจเรามันก็จะว่างเห็นไหมมันว่างแล้วว่างจากเนี่ยว่างจากตัวเข็มนี้แล้วเราวางไปแล้วเราโยนทิ้งไปแล้ว มันก็ว่าง มันก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด ฉะนั้น เข็มก็เหมือนความทุกข์เราจะไปเอาความทุกข์มา ประดิษฐานไว้ในใจเราทำไมเราจะมายึดมาเหนี่ยวมากุมมาเกาะมาตั้ง เป็นที่บูชาทำไม ทุกข์ก็ควรปล่อยวางปล่อยวางแล้วจะมีความสุข คิดว่าทุกอย่าง ในโลกนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ใช้ชีวิตให้มีความสุขเบิกบานก็พอ เจริญธรรมสำนึกดีก็พอ อะไรแบบนี้เอวัง